ทุกวันนี้เราสามารถสร้างเวรกรรมได้มากมาย เพียงแค่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพียงแค่การพิมพ์คลิกเมาส์ เราก็เล่นงานใครก็ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ โลกที่การติดต่อสื่อสารกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับบางคน การทำกรรมผ่านออนไลน์กลายเป็นสิ่งปกติ เพราะไม่มีใครคิดว่ามันจะย้อนกลับมาหาได้
เฮ้ยส่งไลน์ไปอ่ะอ่านบ้างสิวะ นี่ส่งของให้แล้วนะเว้ย ระวังอ่ะตำรวจอ่ะจะเล่นมึงอ่ะระวังด้วย
ฮัลโหลเพลินพี่ถึงแล้ว โอเคเพลินใจเย็นๆก่อนนะค่อยๆพูดเดี๋ยวเรามาช่วยกันแก้โอเคไหม จ้ะจ้ะจ้ะ
พี่แก้ว เพลินทำไงดีอะคือ
เพลินเพลิน เพลินใจเย็นเพลินนั่งก่อนใครไม่เห็นเข้ามันจะไม่ดี
มัน
เกิดอะไรขึ้นเพลิน
คือ ถ้าคลิปมันหลุดออกไปอะ เพลินต้องไม่ได้แต่งแน่เลยพี่แก้ว
ใจเย็นๆนะมันต้องมีทางแก้ดิ นี่เพลินได้แจ้งตำรวจยัง
ถ้าบอกตำรวจมันจะแชร์คลิป เพลินตายแน่พี่แก้ว ทำไงดีอะ
เพลินเป็นสาวธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังโดนโลกออนไลน์เล่นงาน ก่อนหน้านี้เธอติดโซเชียลอย่างหนัก มีทั้ง Facebook Instagram มีบล็อกของตัวเอง เธอมีแฟนเพจมากมาย มีคน follow นับไม่ถ้วน
อ้าวอยู่นี่นี่เอง รอนานหรือเปล่า
ไม่นานค่ะ
โอเคงั้นไปกันต่อไหม
แม็กแสงสวยอะถ่ายรูปกันดีกว่า
มาจัดไป
เดี๋ยวนะ
ชีวิตเธอกลายเป็นคนที่น่าอิจฉาเมื่อเธอกำลังมั่นหมายกับทายาทนักธุรกิจพันล้าน แต่โลกของเธอกำลังจะพังทลาย เมื่อเดมอน ก้าวเข้ามาในชีวิตเธอ
ไงเพลิน เดี๋ยวโทรหานะจ๊ะ เรามีอะไรต้องคุยกัน
มีอะไรหรือเปล่าเพลิน
ไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
หาอะไรกินกันดีกว่า
โอเคไป
เดี๋ยวแม็กมีประชุมต่อใช่ไหม
อ้าวใช่ใช่
หัดขรึมแล้วหล่อจังเลย
แหมคนหล่อทั้งคู่คนสวยไง
แป๊บนึงนะแม็ก
โอเค
ไง คนสวย
แกเป็นใคร ต้องการอะไร
อย่ารู้เลย เอาของขวัญวันแต่งงานอะไปดูเล่นๆก่อนไป
ถ่ายไม่ได้หรอ ไม่ได้ เปล่า จริงอย่าถ่ายเลย เพลินจะถ่ายเก็บไว้ดูเล่น ไม่ได้จริงเพลิน เพลินถ่ายเล่น แล้วก็ลบไปตั้งนานแล้ว และที่มือถือที่ถ่ายมันก็เป็นของเพลินไม่ใช่ของเขาแล้วคลิปมันจะหลุดออกไปได้ยังไง เพลินทำไงดีอะพี่แก้ว ถ้าบ้านแม็กเขารู้อะเขาต้องรับไม่ได้แน่ แล้วตระกูลเขาก็ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสีย
โอเคเพลิน ขอย้อนกลับไปอันแรกนิดนึง เพลินเคยเอาโทรศัพท์ไปซ่อมหรือไปทำอะไรปะ
เพลินทำหมดอะส่งซ่อมส่งเคลมมันก็ปกติป่ะแล้วไอ้ร้านที่ทำก็เป็นร้านประจำมันไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอก
ร้านประจำเหรอ คือจะตามตัวจากร้านประจำเนี่ย เอาจริงจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะ เอางี้เพลินไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่แก้วช่วยเต็มที่เลยอะ แล้วไอเดมอนมันบอกไหมว่ามันต้องการอะไร
มันบอกแค่ว่า มันจะเป็นคนติดต่อมาเอง คือถ้ามันเรียกค่าถ่ายเท่าไหร่อ่ะ เพลินก็ต้องให้มันอ่ะ
ไอ้คนพวกเนี้ยให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอหรอก ถ้าเพลินให้เดี๋ยวมันก็มาเอาอีก
แล้วพี่แก้วจะให้เพลินทำยังไง
พอจะเห็นอะไรไม่เติม
ไม่เลยครับ แล้วคุณแก้วมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
อ๋อ ฉันเคยอัดเสียงมันไว้ค่ะ นี่ค่ะ
จำไว้นะเพลิน ถ้าตำรวจรู้ คนทั้งโลกก็จะเห็นคลิปพวกนี้เหมือนกัน
ปะโท นี่มันผ่านแอปแปลงเสียงมาแล้วครับ คือมันจะใส่เสียงอะไรก็ได้
เป็นไงบ้างเติม
เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยนี่คุณเพลินครับผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ
แต่ผมช่วยได้ครับ ระหว่างที่สัมผัสพิเศษของพี่เติมเนี่ยยังไม่คอนเน็กผมแนะนำพี่ๆนะครับ ให้หาตัวแฮกเกอร์เก่งๆหรือว่าพวกที่เก่งคอมพิวเตอร์เนี่ย และที่แห่งเนี้ยก็มีอยู่คนหนึ่ง
ฮะเก๋า นับวันนายยิ่งชักจะเลอะเทอะขึ้นทุกวันทุกวันนะที่นี่โรงพยาบาลมีแต่หมอพยาบาลแล้วก็ร้านกาแฟ จะมีแฮกเกอร์ได้ไง
นี่ อย่าบอกนะว่าหมายถึงคุณเอมอะ
ถูกต้องครับพี่หมอ
อ้าว หมอ
นี่เลย
รู้จักด้วยเหรอ
คุณเอมก็เป็นหัวหน้าฝ่ายคอมพิวเตอร์ที่นี่ครับ
พี่เอ็มนี่เก่งมากนะครับเขาเคยช่วยสืบเรื่องโกงเงินของพนักงานที่เนี่ยจนตามจับคนร้ายได้
โจรแบล็กเมล์พวกนี้สุดท้ายมันก็ต้องเรียกเงินค่ะ
เรื่องนี้คุณเอมอย่าให้ตำรวจรู้นะคะ